สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะอยู่กับเอิญที่บริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพ วันนี้นะคะเอิญจะมาแนะนำตัวรถคันนี้เลยเป็น Toyota Camry นะคะเครื่อง สองจุดศูนย์ ตัว G ปี สองพันสิบหก นะคะสำหรับคันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะเป็นรถระดับผู้บริหารเลยนะลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่นะคะต้องแนะนำเลยสีบรอนซ์เงินนะคะคันนี้เลยนะคะทะเบียน ห้ากไก่สเสือ สี่เจ็ดหนึ่งเก้า นะคะเป็นป้ายกรุงเทพแบบนี้เลย คันนี้นะได้ในส่วนของตัวไฟนะคะเป็นไฟโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับกระจังหน้านะคะเป็นโครเมียมสองเส้นพร้อมโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางตัวนี้นะคะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ลูกค้านะคะทั้งหมดสองจุดและที่สำคัญได้ไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้นะคะเดิมแท้จากโรงงานเรียบร้อยเลยบอกเลยว่ารอบๆคันของคันนี้นะคะปรับสภาพมาเรียบร้อยแล้วนะคะใหม่กิ๊บแบบนี้เลยให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะคะ ตัวนี้นะคะได้ในส่วนของยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ที่ สิบห้า นะคะแล้วก็ได้ในส่วนของตัวแม็กนะคะที่เป็นเดิมแท้จากโรงงานหัวน็อตทั้งหมด ห้า รูตัวแม็กนะคะเดิมๆเลยนะนี่ได้ในส่วนของตัวโช้คนะคะเดิมแท้เลยนะคะจากโรงงานมีมาร์กแต้มสีจากโรงงานติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยหัวน็อตทุกจุดอยู่ครบนะคะแบบนี้เลยนะ สำหรับตัวนี้นะคะได้ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะมีโลโก้ของ Toyota วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะคะมาพร้อมไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยที่สำคัญนะคะคาดด้วยโครเมียมนะคะรอบกระจกติดตั้งมาให้เดิมจากโรงงานเลยนะ กระจกเดิมๆนะคะมีโลโก้ Toyota ตัวหนาๆแบบนี้เลยนะคะตัวนี้นะคะได้ในส่วนของที่จับประตูรถนะคะคาดด้วยโครเมียมเงาๆเลยนี่ Toyota นะคะ Toyota ทุกจุดนะให้ลูกค้าได้มั่นใจนะคะว่ากระจกตัวรถนะคะเป็นกระจกเดิมๆเลยนะคะสภาพตัวรถเดิมๆเลยในส่วนของตัวยางเส้นที่สองนะคะก็เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เช่นเดียวกันนะคะได้ในส่วนของตัวแม็กเดิมแท้จากโรงงาน หัวน็อตอยู่ครบทุกรูนะคะแล้วที่สำคัญนะคะหัวน็อตเดิมๆเลยโช้คด้านในนะคะมาร์กแต้มสีจากโรงงานนะคะอยู่ครบทุกจุดนะคะบอกเลยว่าตัวรถนะสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอน นี่ ไฟท้ายด้านหลังนะคะเป็นแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยเลยนะคะมาพร้อมกับตัวคาดด้วยโครเมียมราดยาวแบบนี้เลยนะคะโลโก้ Camry Toyota อยู่ครบเลยนี่ทะเบียนนี้เลยนะคะลูกค้าขาสำหรับด้านหลังมีในส่วนตัวเซ็นเซอร์นะคะทั้งหมดสี่จุดนะแบบนี้เลย บอกเลยว่าขับขี่ปลอดภัยแน่นอนนะคะสำหรับรถคันนี้นะนี่ โลโก้นะคะ สองจุดศูนย์ ตัว G เป็นตัว ดี โฟร์ เอส นะลูกค้าที่กำลังมองหา ดี โฟร์ เอส อยู่นะคะแนะนำเลยนะคะสำหรับคันนี้นะมีในส่วนตัวไฟเบรกดวงที่สามนะคะติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยกระจกด้านหลังนะคะก็มีโลโก้ของ Toyota แบบนี้เลยนะลูกค้าขาได้ไปนะสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ สีบรอนซ์เงินนะเป็นสีที่ดูแลง่ายนะคะ แล้วก็รักษาง่ายด้วย ถัดมานะคะยางเส้นที่สามนะคะ ตัวแม็กเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ หัวน็อตห้ารูแบบนี้เลยสำหรับคันนี้นะคะ มีในส่วนของตัวยางนะคะ ที่ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ใช้งานได้อีกนะคะ หลายปีเลยนะ ดอกยางก็ยังแน่นๆนะคะ โครงสร้างด้านในนะคะ มาร์กแต้มสีนะคะ จากโรงงานนะ ก็เดิมๆเลยนะคะ นี่ บอกเลยว่าสภาพดีจริงนะคะ กระจกเดิมหมดเลย กระจกเดิมๆเลยนะคะ ที่จับนะคะ ตัวนี้นะสามารถมีเป็นตัวเซ็นทรัลล็อกนะคะ มีในส่วนตัวล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกให้ด้วยนะคะสำหรับกุญแจอยู่ใกล้มือเรานะ ตัวนี้ก็มีในส่วนของตัวเซ็นทรัลล็อกนะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ โลโก้ทางด้านซ้ายและด้านขวานะคะ ก็ติดตั้งมาครบเลย ถัดมานะคะ ตัวแม็กเส้นที่สี่นะคะ แม็กเดิมๆเลยนะคะ นี่ คันนี้นะหัวแม็กเดิมๆเลยนะคะ แล้วก็ได้ในส่วนของตัวน็อตนะคะห้ารู ตัวนี้ได้ยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เช่นเดียวกันนะคะ สัปดาห์ที่ สิบห้า นี่เลย โครงสร้างเดิมๆนะคะ ให้ลูกค้าดูเลยนะ นี่มาร์คแต้มสีนะคะ จากโรงงานทั้งสี่จุดนะคะ ติดตั้งมาเดิมๆจากโรงงานเลย ให้ลูกค้าได้มั่นใจเลยนะคะว่าตัวรถนะคะ คัดเกรด เอ มาเลยนะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของตัวบอดี้ภายในคันนี้กันเลย ในส่วนของภายในคันนี้นะคะ มาในส่วนของตัวที่แผงประตูรถคันนี้ก่อนนะคะ มีในส่วนตัวลายไม้นะคะ คาดยาวแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวออยออโต้นะคะ เป็นกระจกออโต้ทั้งสี่ฝั่งเลยนะคะ พร้อมกับที่จับนะคะ ที่เป็นโครเมียมนะคะ ทั้งสี่ฝั่งของประตูรถเลยนะ ตัวเบาะสามารถเซตได้นะคะ มีตั้งแต่หนึ่งแล้วก็สองนะคะ เพราะว่าเป็นตัวเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่เลยนะคะ ของ Camry คันนี้ภายในนะคะ เป็นสีดำตัดสีเบจแบบนี้เลย กระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้ได้เลยนะคะ มีตัวล็อกรถปลดล็อกให้นะคะสำหรับภายในคันนี้ ตัวรถคันนี้นะคะ เป็นตัว Engine Start แล้วนะคะ ควบคุมง่ายแล้วก็ขับขี่ปลอดภัยเลยนะคะ พร้อมกับตัว บี เอส เอ็ม นะคะ ที่ตัวกระจกนะคะ เราก็มีเช่นเดียวกัน พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทั้งสองฝั่งเลยนะคะ มีโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลาง พร้อมกับหน้าปัดของตัวรถนะคะ ที่เป็นทรงกลมทั้งสองฝั่งตรงกลางเป็นทรงสี่เหลี่ยมนั่นเอง ช่องแอร์นะคะ เดิมๆเลย มีตัววิทยุเดิมจากโรงงานมาเลยนะคะ ลูกค้าขาได้ในส่วนของตัวแอร์นะคะ ที่เป็นแอร์ปรับออโต้ แล้วก็มีตัวม่านหลังนะคะ สวิตช์เปิดปิดม่านหลังนะคะ ที่อยู่ในรถนะคะ แบบนี้เลย คันนี้นะคะ ได้ในส่วนของตัวเกียร์นะคะ ที่เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์ถุงเลย นี่ บอดี้ด้านในนะคะ สามารถวางที่ชาร์จแบตได้นะคะ ที่คอนโซล ภายในนะคะ กริบมากๆเลยนะคะสำหรับตัวรถคันนี้ เบาะหนังสีเบจนะคะ ปรับไฟฟ้าคู่แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าขาถือว่าสะดวกสบายมากๆนะคะสำหรับรถที่สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะ เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่ไปเลยนะคะ ลูกค้าขา ได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มแน่นอนนะ เดี๋ยวพาไปชมด้านหลังของคันนี้กัน บอดี้ด้านหลังนะคะ มีในส่วนของตัวกระเป๋าจิงโจ้ทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็มีในส่วนของแอร์หลังนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย บอดี้เขาใหญ่แล้วก็กว้างมากๆเลยนะคะ เหมาะสมนะคะสำหรับรถระดับผู้บริหารแบบนี้นะคะ เป็นราคาดีด้วยนะคะ สามารถจับต้องได้ ตัวนี้มีในส่วนของที่อิงไหล่ให้นะคะ พร้อมกับที่วางแก้วให้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลย นี่ตัวนี้นะเป็นช่องลับนะลูกค้าขา ช่องลับก็คือสามารถเปิดบีบของหยิบสัมภาระด้านหลังของตัวรถได้เลยนะคะ ถือว่าสะดวกสบายมากๆนะคะ ลูกค้า นี่ มีไฟส่องแผนที่ด้านหลังด้วยนะคะ ด้านหน้าเราก็มีเช่นเดียวกัน บอกเลยว่ารถน่าใช้งานมากๆ มีม่าน ม่านหลังนะคะ ด้านข้างของตัวรถนะคะ เราก็มีเช่นเดียวกันนะ ลูกค้าที่อยากได้รถระดับผู้บริหารแบบนี้นะคะ ราคาจับต้องได้นะคะ ตอนนี้ก็มีว่างอยู่นะคะสำหรับคันนี้นะ เรามาดูที่รอบคันของตัวนี้กันบ้างนะคะ พื้นที่การเก็บสัมภาระด้านหลังถือว่ากว้างมากๆเลยนะคะ ลูกค้าที่อยากได้รถนะ สภาพเดิมๆแบบนี้นะคะ ต้องแนะนำเลย ยางอะไหล่นะคะ อะไหล่พร้อมแม็กนะคะ เดิมจากโรงงานเลยนะคะ พร้อมกับตัวเครื่องมือแม่แรงนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับรอบๆคันของคันนี้นะคะ โครงสร้างตัวรถก็เดิมๆนะคะ เม็ดอาร์ครวมกลมแบบนี้นะคะ อยู่ครบนะคะ ให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าตัวรถไม่เคยโดนสาดสีมาแน่นอน และที่สำคัญเป็นโครงสร้างเดิมๆเลย นี่โครงสร้างตัวรถเดิมๆนะคะ มีในส่วนของแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดนะคะ โครงสร้างเดิมๆ ด้านซ้ายด้านขวาแบบนี้เลยนะคะ นี่ เราก็จะเก็บลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ปิดลง ลงล็อกอย่างง่ายดาย เดี๋ยวพาไปชมนะคะสำหรับ ห้องเครื่องยนต์คันนี้กัน บอกเลยว่าห้องเครื่องยนต์นะคะของ Camry นะคะ เปิดง่ายมากๆเลยนะคะ แค่ใช้มือเดียวก็ยกเปิดได้แล้วนะคะ เพราะว่าการควบคุมของเขานะคะ เป็นโช้ค นี่ห้องเครื่องสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าขาสภาพสวยๆเดิมๆเลยนะ มีแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ พร้อมกับตัวห้องเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ นะคะ Toyota วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะคะ พร้อมกับตัวเครื่องยนต์ที่มาแต้มสีนะคะ จากโรงงานติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ โครงสร้างตัวรถเดิมๆเลยนะ สติกเกอร์ของตัวไฟหน้านะคะ ก็เป็นสติกเกอร์จากโรงงานเช่นเดียวกัน ทุกอย่างอยู่ครบแบบเดิมๆเลยหัวน็อตของคันนี้ไม่เคยถอดเลยนะคะ บอกเลยว่าสภาพคันนี้สวยจริง Toyota นะคะ ที่ฝากระโปรงก็ยังสลักไว้อยู่แบบนี้นะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นและมั่นใจเลยนะคะ ว่าตัวรถนะคะ เดิมจากโรงงานเลย นี่ หัวน็อตเดิมๆไม่เคยถอดนะคะ มาร์คแต้มสีนะคะ ถามว่าทำไมมาร์คแต้มสีนะคะ ถึงอยู่ครบแล้วก็ชัดเจนขนาดนี้นะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าเขาดีมากตรงที่ตัวรถนะคะ สภาพเดิมๆ โดยที่เราไม่ค่อยได้ล้างห้องเครื่องนะคะ มาร์คแต้มสีทุกจุดก็เลยอยู่ครบแบบนี้เอง บอกเลยว่าคันนี้สภาพสวยกริบจริงๆนะคะ ลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ต้องแนะนำเลยนะคะสำหรับตัว Toyota Camry นะคะคันนี้เลย สำหรับลูกค้านะคะที่กำลังสนใจออกรถคันนี้อยู่นะคะ ติดต่อมาหาเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ แอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ใช้เบอร์เดียวแล้วก็ไลน์เดียวเลย คลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตามให้เอิญด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบรถนะคะ ผู้บริหารนะคะ หรือว่ารถเก๋งนะคะ ก็ต้องติดตามช่องนี้ไว้เลย คลิปนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ